งที่ เราจะเรียนรู้ร่วมกันได้ เท่าที่ผมมีประสบการณ์ ของทางภาคอีสานเนี่ยครับ เดี๋ยวทางท่านผอ.เจ๊กนะครับนี่ท่านผอ.ธีรัตน์นะครับ ท่านจะคุยฟังท่านไปริเริ่มท่านลงพื้นที่ทุกวัน พาชมรม STRONG ไป ที่ภาคอีสานมีไม้พยุงเยอะเนาะ โอ้เข้าไปลุยเข้าไปจับ เขาก็ไม่กล้า ถ้าใหญ่แค่ไหนถามวิธีการจัดการใหญ่แค่เอาสื่อไป <laughs> ถูกไหมครับ เพราะว่าพวกนี้มันอยู่ในความมืดเราต้องเอาแสงสว่างไปส่อง พอส่องแล้วเขาก็ไม่กล้านะครับ ก็เงียบหายไปโอ้เป็นปี นะครับไอ้นี่เดี๋ยวเราจะมาแชร์ตัวอย่างนะครับ อย่างภาคอีสาน ในส่วนของผมนี่จะห่างจากงานป้องกันเพราะว่าตลอดชีวิต รับราชการตั้งแต่43นะครับ ผมทำแต่ปราบปรามการทุจริต มีได้ทำงานป้องเมื่อตอนเมื่อ6 ปีที่แล้วไปเป็นผอ.ปปช.จังหวัดมุกดาหารปีครึ่งนะครับ แล้วก็กลับมาส่วนกลางมาอยู่สตร3ก็ทำคดี8กระทรวงใหญ่นะครับ แล้วเขาก็ย้ายมาดูแลนักการเมืองต่อ ครับ 2-3 ปีที่เป็นข่าวก็ฝีมือผมเอง หลังจากเราเงียบหายไปนานนะครับ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่แค่ว่าเราเอาจริงเอาจังกับมันหรือเปล่า ถ้าเราเอาจริงเอาจังกับมัน ยังไง มันก็ ไม่มีปัญหานะครับ ถูกไหมครับ ยกตัวอย่างคดีจำนำข้าวจำนำมันนี่ครับ ถามว่าทุกวันนี้10 กว่าปีที่ผ่านมา มีใครไปทำแบบนั้นอีกไหม ไม่มี นะครับ เพราะอะไร เพราะยังตรวจสอบไม่เสร็จเขากลัวความช้า นะครับ ส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งคือเรารู้นี่ว่าคุณจะทุจริตยังไง นะครับ กรณีสสฝากคนไปเสียบบัตรเป็นไงครับ ทุกวันนี้กล้าไหมครับ ตัดสิทธิ์ ตลอดชีวิต แล้วก็พิพากษาตัดสินไปแล้ว 4-5 คน ไม่กล้า หลายๆเรื่องเงี้ยถ้าเราเอาจริงเอาจังเนี่ยปัญหาพวกนี้หมดไปสสควรจะไปนั่งทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติในสภาถูกไหมครับ เรื่องหาเสียงให้เป็นลูกน้องท่านไปหาไป ให้เครือข่ายให้หัวคะแนนท่านลงไป ส่วนท่านมีหน้าที่ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติท่านก็ไปทำหน้าที่ ถ้าทำไม่ทำหน้าที่ปปช.ก็สอย แล้วถ้าเราสอยจริงปุ๊บเขาก็เถียงไม่ได้ ถูกไหมครับ อย่างเช่นท่านลงพื้นที่สงขลาเนี่ยท่านแอบลงแต่เรารู้ไง ถูกไหม ท่านก็ ใช้โทรศัพท์นี่โทรศัพท์มันก็บอกว่าท่านใช้ที่ไหนนี่ บางคนก็ประมาทไปเครื่องบินไงฝากเพื่อนไว้ลงคะแนนอย่างเงี้ยปัญหาอย่างเงี้ยครับหรือปัญหาเรียกรับสินบนในสภา เวลา ที่เข้าไปยติต่างๆเนี่ย ทุกวันนี้ก็น้อยครับเพราะอะไร เดิมในเจ้าที่ของรัฐเนี่ย เขามองว่างบสสเนี่ยสสควรจะได้50 ล้านต่อคน แต่รัฐธรรมนูญปี 40 บอกว่าเฮ้ยสสคุณห้ามมันยุ่งเกี่ยว งบประมาณ เขาเลยเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญบอกว่าให้งบประมาณพวกนี้สสเข้าไปเกี่ยวข้องไม่ได้ถ้าเข้าไปเกี่ยวข้องคุณผิดอาญาด้วยแล้วก็ผิดจริยธรรมด้วยนะ เพราะฉะนั้นเมื่อสสเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องพวกนี้ปุ๊บเมื่อไหร่ แล้วเราดำเนินคดีได้ปุ๊บ เกิดอะไรรู้ไหมครับ10 ปีที่ผ่านมาหลังจากเราดำเนินคดีแรกได้ เจ้าที่ของรัฐไม่ร่วมมือกับสสเลย โดนหนีผมใช้คำนี้ดีกว่า แต่เดิมไม่โดดหนีนะแต่เดิมเอาบัญชีมาทำให้เขาด้วย <laughs> ท่านนี้5 ล้านท่านนี้10 ล้านท่านนี้15 ล้านสลับกันไปนี่โควต้าคนนั้นนี่ แต่ปัจจุบันโดดหนีครับ ไม่กล้าเพราะไปด้วยกันโดนด้วยกันนะครับ อันนี้คือความเอาจริงเอาจังนะครับ ธีมหลังๆมาที่เราเห็นเรื่องทรัพยากรทำไมเราต้องเล่นเพราะว่า ตอนนี้ คล้ายๆว่านะครับทุกประเทศทุกในประเทศเราเนี่ย ปัญหาเรื่องทรัพยากรเนี่ยไม่มีเจ้าภาพ ที่แท้จริง เราไปหวังพึ่งกรมที่ดินได้ไหมครับเดี๋ยวถามผอ.เทิงนะครับผอ.เทิงมาจากสำนักทรัพย์ ร้องขอให้เพิกถอนโฉนดที่ดินภูเก็ต20 กว่าปีแล้วยังไม่เพิกถอนเลย10 กว่าปีแล้วยังไม่ทำอะไรเลย พอเราส่งเรื่องให้อ้าวจะไปตั้งกรรมการสอบซ้ำอีก เมื่อไหร่มันจะเสร็จนะ อย่างเงี้ยเราต้องมาลองไปแชร์แล้วเพราะว่าปัญหาเรื่องนี้พอมันไม่มีใครจัดการใช่ไหมครับเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็ลุกล้ำไปเรื่อยๆลุกที่ไปเรื่อยๆลุกป่าไปเรื่อยๆเพราะ สุดท้ายก็ไม่มีใครจัดการไงคนที่ครอบครองก็ปล่อยปละละเลยปปช.ลงไปก็ลงไม่ได้ทั่วประเทศหรอกครับ ก็ต้องอาศัยพวกท่านนี่แหละบอกว่าไอ้ตรงนี้ เขานี้นะ <laughs> บุกแล้ว ป่าตรงนี้นะตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวผอ.ทั้งสองท่านก็จะมาแชร์ให้ฟังว่าอ้าวแล้วเราเข้าไปทำอะไรได้บ้าง
ไม่เอาบอก
วันนี้ปัญหาจะซื้อจะจ้างเป็นไงครับ เหมือนเดิม
พระ
ทุจริตเหมือนเดิมแต่เนียนขึ้น
ยิบออนไลน์
เพราะว่าใช้ระบบออนไลน์เราตามไม่ถึงเพราะว่าองค์ความรู้เราไม่พอกับข้อมูลเราไม่มี ถูกไหมครับ e-auction แต่เดิมเคย e-auction คิดว่าแบบ จะหัวกันแค่นิดเดียวตอนนี้เป็นไงครับ e-bidding
ไปสิแต่ว่า
เคาะจากที่ไหนก็ได้
ครอบครัว
ก็คิดว่าใสๆปรากฏว่าละโกงกันไง ก็เจ้าที่ที่ถือข้อมูลคนเดียว ก็ติดต่อคนนั้นคนเดียว ก็ได้หมด นะครับ ถ้าจะโกงมันโกงได้หมดครับ แต่ปัญหาของเราเวลาเราจะจับโกงเนี่ย มันจะจับยังไงแค่นั้นเอง นะครับซึ่งไอ้นี้มันเป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องละเอียดต้องใช้พยานหลักฐานนะครับ รู้ทั้งรู้ว่าเขาทำผิดแต่บางทีไม่มีพยานหลักฐานก็ไปไม่ได้ศาลก็ไม่เอาด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่พวกเราจะ มาแชร์กันนะครับในพื้นที่ของ ท่านทั้งหลายเนี่ยครับท่านสมาชิกโค้ชท่านกรรมการเนี่ย ผมว่า คงมีปัญหาหลายอย่างที่พวกผมก็ไม่รู้ ท่านก็ อาจจะต้องทำหน้าที่เป็นครูบาอาจารย์สอนพวกผมด้วยว่า เฮ้ยมันมีอย่างนี้นะผอ.มีอย่างนี้นะผู้ช่วยในพื้นที่มันเป็นอย่างนั้นนะ เราจะทำยังไงก็ขอให้ลิสต์ปัญหามาครับ อย่างน้อยพวกผมยังแก้ไม่ได้แต่ผมมีอะไรในหัวแล้วว่าเอ้ยมันมีปัญหาการทุจริตแบบนี้นะ ถูกไหมครับ เราจะได้มองภาพของการทุจริตออกเราจะได้เข้าไป attack คือไปสกัดยับยั้ง ออกนะครับทุกวันนี้ข่าวออกเรื่องอะไร ใช้ไฟหลวงโอ้โหพิตตี้คอร์รัปชัน แต่เวลาเขาโกงกันมูลค่าหลายแสนล้าน พวกเราไม่รู้เลย ถูกไหมฮะเพราะอะไร บางเรื่องเนี่ยมันเราสัมผัสได้เพราะมันใกล้ชิด เราเห็นภาพถูกไหมครับใช้ลักไฟหลวงมันเห็นภาพเลยครับปลั๊กไปเสียบ ไฟเข้ารถรถก็จอดอยู่ในหน่วยงานของรัฐไอ้นี่มันเห็นภาพดูยังไงก็คนก็อิน แต่ถามว่ามูลค่าความเสียหายมันเท่าไหร่ครับ นิดเดียวถูกไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นคดี บุกรุกทรัพยากรล่ะ ถ้าเป็นคดีเกี่ยวกับ การ ค้าน้ำมันเถื่อน ค้ามนุษย์ อาวุธสงครามรถลักลอบมาจากมาเลเซียหลบเลี่ยงภาษีล่ะ มูลค่ามันจะสูงขึ้นแต่ถามว่า ของพวกนี้มันขนผ่านบ้านเราไหมหน้าบ้านเราไหมไม่เลยไหม ท่านและถ้าท่านไม่ได้ไปนั่งอยู่แถวนั้นท่านไม่รู้หรอกว่าเขาโกงกันหรือทุจริตกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ใกล้ตัว ที่ท่านพบเห็นเนี่ย ไอ้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราคาดหวัง เราคาดหวังว่าเราจะมี เขาเรียกว่ากล้อง CCTV ติดอยู่ทุก ต้นไม้ทุกต้น นะครับอันนี้เป็นความคาดหวังของเราที่เรามีชมรมสตอเพราะว่าการมีกล้องคือการมีหลักฐาน การมีกล้องคือบอกให้คนที่กำลังจะทำความผิดกลัวว่าคุณกำลังถูกจับจ้องอยู่ ถูกไหมครับ แต่มันมีอีกตัวหนึ่งถ้าเราไปที่ถึงจุดนั้นเนี่ยพวกท่านจะทำงานสบาย ก็คือการมีกล้อง CCTV ติดที่ตัวเจ้าหน้าที่ เรากำลังพยายามทำอยู่ นะครับ บอกให้ท่านฟังก็ได้นิดหน่อยว่าเราจะทำยังไงนะครับ คือเราจะให้เจ้าที่ของรัฐทุกคนยื่นบัญชีทรัพย์สิน ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามารับตำแหน่ง รวมถึงผู้ใช้อำนาจของรัฐทุกคนยื่น และไม่ใช่ชื่อยื่นแค่เก็บนะครับยื่นไปที่ปปช.
ถูกไหมฮะทุกวันนี้เป็นไงฮะตำรวจยื่นตอนเป็นผู้การ มีตั้ง200 ล้านแล้วมายื่นเป็นผู้การ มีประโยชน์ไหมฮะ ไปรับรองให้เขาอีก ถูกไหม เพราะเราสมมติฐานเราคือข้าราชการทุกคนไม่คิด 100% ตอนที่เป็นข้าราชการไม่คิดจะโกงหรอกครับ แต่มันเกิดจาก1โอกาส2จับไปได้ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีกล้อง CCTV ติดที่ตัวเจ้าที่ของรัฐเนี่ย มันจะเป็นตัวการันตีว่าเฮ้ย สมมติท่านมานะตอนผมเข้ามาเนี่ย นี่มาก่อนเลยแบบแรก ถูกไหมฮะเป็นข้าราชการเงินเดือน 6,360 โอ้โห ถ้าซื้อบ้านก็มีหนี้บ้านแล้วถ้าผ่อนรถก็มีหนี้รถแล้ว ถ้ามีลูกก็มีค่าเล่าเรียนลูก แต่รายได้เท่าเดิมถูกไหมครับเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปเอาเบี้ยบ้ายรายทางอะไรเข้ามาจะเข้าตัวปุ๊บเมื่อไหร่ก็โดนเมื่อไหร่ก็โดนเมื่อนั้น เพราะเรามีบัญชีตั้งแต่ต้นเปรียบเทียบ อันนี้ ไปพูดเวทีไหนโดนเวทีนั้น นะครับ ก็ต้องช่วยๆกันนะครับเมื่อไหร่เราจริงจังผมว่าเรื่องนี้ถ้าทำปุ๊บเนี่ย CPI ค่าดัชนีความเชื่อมั่นความโปร่งใสสูงขึ้นแน่นอน นี่ฮะเพราะโมเดลนี้มันไปใช้อยู่ที่ฮ่องกง สิงคโปร์เขาก็มีกฎหมายประเทศเจริญแล้วมีหมดให้ยื่นทุกตำแหน่งตั้งแต่วันแรก มีประเทศไทยอ่ะให้ยื่นวันที่ทรัพย์สินอู้ฟู่แล้ว นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมก็โปรยให้ท่านฟังเกิดไอเดียแล้วก็ใช้เวลาในส่วนของผมไม่มากเพราะว่าอยากจะให้ทุกท่านได้ รับฟังผู้มีประสบการณ์โดยตรง สิ่งที่อยากขอร้องให้ท่านทุกท่าน ช่วยแชร์คือว่าปัญหาในพื้นที่ครับ นะครับ ปัญหาพื้นที่ที่ท่านคิดว่ามันรุนแรงยังไม่ต้องเกิดทุจริตก็ได้แค่สงสัยว่าไอ้อย่างเงี้ยใช่ยัง ก็ลองถามท่านวิทยากรทั้งสองท่านนะครับ ทางน้องๆ ฝ่ายบ้องก็ เนาะทำย่อสรุปย่อเป็นข้อมูล ไว้เนาะเราจะได้มาดูกันว่าเอ๊ะอยากรู้เหมือนกันว่าภาคใต้อะปัญหาการทุจริตเป็นแบบไหน